ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีโปรเด็ดเผ็ดแซ่บกับ La Mer Anniversary ฉลองครบรอบ หก ปีเว็บไซต์ lamer dot co dot th ตามธรรมเนียมนะคะ ขึ้นชื่อว่า Anniversary เมื่อไหร่ เล่นใหญ่ทุกครั้ง ครั้งนี้นะคะ รับของขวัญสุดปังไม่มียั้งกันเลยทีเดียว พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โปรนี้นะคะมี ห้า วันเท่านั้น เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนถึงวันที่ หก กันยายน จัดกันไปเต็มที่ ห้า วันจุกๆ บนเว็บไซต์ lamer dot co dot th เท่านั้นพิเศษสุดๆสำหรับชาว Fierce ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะมียอดซื้อเท่าไหร่ทุกๆการซื้อให้กรอกโค้ด แอล เอ็ม เอฟ บี หก เพิ่มเข้าไปนะคะ จะได้รับของขวัญพิเศษ สอง ชิ้นนี้ค่ะ นี่เลยมาก่อนเลย หนึ่ง นะคะก็คือ La Mer The Moisturizing Cool Gel Cream นะคะ ขนาด สามจุดห้า มิลลิลิตร และตัวที่ สอง กรี๊ดมาก La Mer The Concentrate ขนาด สามมิลลิลิตร นะคะ รับไปเลยโดยที่ไม่ต้องร้องขอ อย่าลืมนะคะ กรอกโค้ด แอล เอ็ม เอฟ บี หก แอล เอ็ม ย่อมาจาก La Mer เอฟ บี มาจาก Fiercebook ส่วน หก ก็คือครบรอบ หก ปีนั่นเองค่ะค่ะ แล้วได้ สอง ชิ้นนี้ไปเลยค่ะ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันที่step แรกกันเลย คือ any order กล่าวคือซื้ออะไรหรือใด ๆ ก็ได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำรับไปเลย สอง ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นแรกก็คือนี่เลย Pocket Mirror La Mer นะคะ อันนี้น่ารักมากเลย มาในซองสีเขียว Velvet อันนี้เป็นกระจกพกพา เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูว่าเป็นยังไง เปิดมาข้างในเป็นอย่างนี้น่ารักมาก นางมีความเลอค่า เดี๋ยวเปิดพลาสติกให้ดู นี่ค่ะ ขอให้ซูมใกล้ๆน้องเขานะคะ เป็น Pocket Mirror Crème de la Mer นะคะ ตอกย้ำความเป็นสาวก La Mer ที่แท้นะคะ ทุกคนต้องมีตัวนี้เหมือนเป็นตาประจำตระกูลอะไรแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบพกพาใด ๆนะคะ น่ารักมากเลย ฝั่งนี้เป็นผ้าปากแล้วหันมาตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกระจกเอาไว้ส่องเนี่ยกระจกส่องได้ส่องได้จริงจังนะคะ หน้าไม่เบี้ยวอีกแล้ว อันนี้งานดีแล้วก็น่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหมพอขึ้นชื่อว่าเป็นวันเกิดหรือวัน anniversary วันครบรอบนะคะ ทุกอย่างคือแบบที่เราจะได้รับเป็นของขวัญสุดปังนี้มาใน packaging ของขวัญ อันนี้นะคะก็คือรับไปเลย และส่วนชิ้นที่ สอง นะคะ ที่เราจะได้รับเพิ่มเข้าไปนะคะ สามารถเลือกจัดไปตามใจเจ้ได้เลย คือเดี๋ยวเขาจะมีรายการขึ้นมาให้นะคะทั้งหมด ห้า ชิ้น ชิ้นที่ สอง เราเลือกได้ หนึ่ง ใน ห้า จากในนั้นเลยนะคะ หนึ่ง เลยนะคะก็คือจะเป็น Crème de la Mer ขนาด สามจุดห้า มิลลิลิตร ตัวที่ สอง คือ The Moisturizing Soft Cream ขนาด สามจุดห้า มิลลิลิตร อันที่ สาม The Moisturizing Cool Gel Cream ขนาด สามจุดห้า มิลลิลิตร ตัวที่ สี่ The Moisturizing Soft Lotion ขนาด สาม มิลลิลิตร และอันสุดท้ายนะคะก็คือ The Moisturizing Matte Lotion ขนาด สาม มิลลิลิตร ค่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็จะให้เลือกแล้วเราก็จิ้มได้ตามใจเรานะคะ ตัวที่เราจะจิ้มนะคะก็คือ The Moisturizing Cool Gel Cream นะคะ ก็คือตัวนี้ เนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นเจลอ่ะ มันจะเย็นสบายผิวและซึมซาบไวมาก คือช่วงนี้love เนื้อแบบนี้มาก และ step ต่อมาก็คือซื้อครบ เจ็ดพัน บาท รับเพิ่มไปอีก สอง ชิ้นนะคะ step นี้นะคะเขาให้เราเลือกได้อีกค่ะ สอง ชิ้นคือแซ่บมากภูมิใจได้เป็นผู้เลือกมากเลยค่ะ แบบรับบทนางเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า หก ชิ้นที่เขามีให้เราเลือกนั้นนะมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จัดมาปังมากแล้วนี่คือตัวนี้เลย กันแดด La Mer นะคะ The เอส พี เอฟ ห้าสิบ ยู วี Protecting Fluid พี เอ บวกบวกบวกขนาด สิบห้า มิลลิลิตร อะแก ต่อมาตัวที่ สอง ก็แซบเช่นเคยค่ะ พูดเลยว่าเลือกยากมากนะคะ ก็คือ The Concentrate อีก สามมิลลิลิตร ค่ะ ท่านใดประสงค์อยากจะได้เพิ่มก็รับเพิ่มไปอีก ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าทุกหยดนั้นเลอค่าดั่งทองคำนะคะ ต่อมาชิ้นที่ สาม นะคะ คือ The Regenerating Serum สามมิลลิลิตร เช่นกัน อันนี้นะคะก็คือจะยกกระชับลดเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะต่อมานะคะเป็น The Eye Balm Intense ค่ะ งานตานะคะเอาใครจะไปรู้แบบเลือกไปเลือกมาได้ครบทั้งหน้าเลยก็ได้ ต่อมาตัวที่ ห้า นะคะ Lifting Contour Serum ขนาด สามมิลลิลิตร แล้วก็สุดท้ายนะคะ เช่นเคย The Moisturizing Cool Gel Cream ค่ะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็กดไปอีกก็ได้ จาก หก ชิ้นที่เมื่อกี้บอกไป ให้เลือก สอง ชิ้น แล้วแต่ทุกท่านนะ ถ้าเป็นจีจี้ขอเลือกกันแดดก่อนเพื่อนเลยอะเพราะว่ามันใหญ่ดี มันคือ สิบห้ามิลลิลิตร นึกออกปะจริง ๆ อันนี้ก็คือแบบได้ใช้กันแดดของ La Mer ใช้ดีมากจริง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดจีจี้จะเอา น่าจะเป็นตัว Regenerating Serum นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นเซรั่มตัวยกกระชับก็รู้สึกว่าอยากจะรับกลับมาด้วยกัน นี่ขนาดแค่ step เจ็ดพัน นะคะ ยังเล่นใหญ่ขนาดนี้คุณขา step ต่อมาช็อปครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ได้รับเพิ่มไปเลย สาม ชิ้น ก็คือ Set Iconic Duo Exclusive Special Gift Sets นะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้น เริ่มต้นด้วย Limited Edition Tote Bag นะคะ ใบนี้ใบใหญ่มาก เป็น tote La Mer น่ารัก เอาไว้ใส่ของขวัญทั้งหมดนะคะ ที่เราได้สอยมาจากโปรนี้ แล้วก็ชิ้นที่ สอง ที่เราจะได้นะคะ คือนี่ทุกคนขนลุกแล้วขนลุกแล้ว The New Eye Concentrate ดีใจดีใจดีใจ ตัวนี้นะคะก็คือเป็น Eye Concentrate ตัวใหม่ที่เราเคยรีวิวนั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าทุกหยดมีค่าให้มาในขนาด สามมิลลิลิตร ถ้าหารเฉลี่ยมูลค่าจริง ๆ นี่น่าจะแบบเกือบเกือบ สองพัน นะเว้ย ไม่ได้เวอร์ นี่พูดเรื่องจริง และอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้ก็peak เหมือนกัน ก็คือ Crème de la Mer The Moisturizing Soft Cream ขนาด เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวเราจะเทียบขนาดให้ดู อันนี้คือกระปุกของ สามจุดห้ามิลลิลิตร นะ อันนี้คือ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ ก็คือดูแบบดูมีเนื้อมีหนังขึ้นไปอีกอะ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่เราได้เพิ่มของ step หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ได้แล้วนะ เพราะว่า สาม ชิ้นนี้คือเราได้รับเพิ่ม บวกกรอกโค้ดอีก สอง บวก Any Order อีก สอง บวก step อีก เจ็ดพัน อีก สอง รวมเป็น เก้า ชิ้นค่ะ เป็นไง ปังไหมเริ่มจุกแล้วอะจุกแล้วอะ ยังค่ะ ยังไม่พอ เผื่อว่าบางท่านอาจจะยังไม่สาแก่ใจไง คือกดไปกดมา อ้าวเกิน หมื่นสองพันอ้าวเฮ้ยแบบไม่มีอะไรเพิ่มให้เลยเหรอ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าทาง La Mer เขามี step รองรับสำหรับลูกค้าสายลั่นสายฟาดทั้งหลายนะคะ step นี้ก็คือซื้อครบทะลุไปถึง หมื่นเจ็ดพัน บาท รับเพิ่มอีก สอง ชิ้น ไม่ใช่ สอง ชิ้นธรรมดา แต่เป็น สอง ชิ้น ยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆเฮ้ยที่ได้เพิ่มเข้ามานะคะ เป็น La Mer The Cleansing Foam La Mousse Démaquillante ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ว่ะแกแบบมีเนื้อมีหนังมาก ตัวที่ สอง คือ The Moisturizing Soft Cream นะคะ ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เป็นไซส์ที่เริ่มมาพร้อม spatula แล้ว กล่าวคือไซส์นี้คือไซส์จริงขายที่หน้าเคาน์เตอร์จริงเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญคือใด ๆ ที่เราดูกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ได้มาหมดเลย กระโปรงกระเป๋า iconic ใดๆ tote bag ได้หมดกระจงกระจกได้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  ซึ่งรวมแล้วเป็น สิบเอ็ด ชิ้น รวมๆแล้วประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เหมือนกันแกขนลุกนะขนลุกแล้ว เป็นไงอะบอกแล้วจัดใหญ่จริง ๆ เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำ item เด็ดเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆ ที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะซื้ออะไรดีนะ ตัวแรกก็คือ La Mer The New Eye Concentrate ตัวนี้คือแบบนางรวบตึงทุกคุณค่าสำหรับผิวรอบดวงตาทั้งหมด เขามีตัว Concentrate Miracle Broth ที่เข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องริ้วรอยและเรื่องรอยคล้ำต่างๆ รอบดวงตาคือจัดการให้เรียบ ราคาเขาจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทค่ะ ตัวแซบอีกตัวที่สาวก La Mer ตัวจริงต้องมีเลยก็คือ The Concentrate อันทรงคุณค่านะคะ ตัวนี้ช่วยทั้งบำรุงทั้งปกป้อง แล้วก็นางมีความเข้มข้น Concentrate แบบสมชื่อมาก พูดง่ายๆเลยคือช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวแบบไม่ไหวแล้ว หรือแบบผิวไปเจออะไรมา peak ๆมาเจอ Concentrate ช่วยได้ทุกครั้ง เทพจริงศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ อันนี้ต้องให้นางต้องให้นาง ขนาดในมือจีจี้ตอนนี้นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร หกพันห้าร้อย บาท ส่วนอีกขนาดหนึ่งนะคะคือ ห้าสิบมิลลิลิตร สองหมื่นกับ ห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าถ้าฟาด The Concentrate ไปขวดหนึ่งก็รวบตึงโปรโมชั่น step หมื่นเจ็ดพัน ไปได้เรียบร้อยแล้วเลย และอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ The Moisturizing Soft Cream นะคะ ตัวนี้อันนี้อยู่ที่ขนาด สามสิบมิลลิลิตร จริงๆแล้วนะคะเขาก็คือเป็นตัว Iconic Must Have Item ของ La Mer เลยนั่นแหละ เป็นตำนานแห่งการบำรุงผิวของ La Mer เลยก็ว่าได้นะคะ มาในสูตรเนื้อบางเบา แต่ยังคงความชุ่มชื่นให้แก่ผิวเราขั้นสุดนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ The Treatment Lotion ตัวนี้นั่นเอง นี่เป็นโลชั่นสูตรน้ำบางเบา ตบแล้วผิวตื่นมอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราเพื่อการบำรุงใน step ต่อ ๆ ไปนะคะ ตัวนี้แอบเป็น item ลับของใครหลาย ๆ คน คือใช้ดีมากหลายคนใช้แล้วแบบติดใจต้องถอยขวดต่อไปต่อไปเรื่อย ๆ แล้วอันนี้ราคาก็น่ารักมากด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโปรแซ่บจาก La Mer ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ใครของหมดใครของขาดอย่าลืมไปฟาดกันให้ทันจ้า ย้ำอีกทีนะคะว่าวันที่ สอง ถึง หก กันยายนนี้บนเว็บไซต์ la mer dot co dot th อย่าลืมกรอกโค้ด แอล เอ็ม เอฟ บี หก จะได้รับของขวัญ สอง ชิ้นเพิ่มเข้าไปนะคะ ในทุกๆคำสั่งซื้อเลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรแซ่บๆ เด็ดๆ เผ็ดๆ ปังๆ ก็โปรดติดตาม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ